ถ้าคุณคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะยังคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กอีกไหม เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว แต่อาจจะมีรอยด่างได้ ถ้าไม่ช่วยกันปลูกฝังจิตสำนึกให้รู้จักถูกผิดแก่พวกเขา เด็กโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรก็ได้ แต่เรื่องที่สำคัญนั่นคือ โตไปต้องไม่โกง
เพื่อนเขาโกงขโมยตังค์ครับ เพราะเพราะว่าตอนปปสามเขาครับเขาทำหลายคนมันแค่คนเดียว
คนที่โกงมักจะลอกเพื่อนแล้วก็ เล่นการพนันค่ะ
คนโกงเป็นคนไม่ดี
โตขึ้นผมจะเป็นคนดีครับ
ต่อไปหนูจะไม่โกงค่ะ
โตไปไม่โกงลาลาลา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 โตไปไม่โกง